ดีล่ะ
อืม
งานตัวบางคนยังมาอยู่
แม่นอยู่แต่ว่าอั่นเขาบ่เชิญเนาะถ้าให้เขาเชิญอยู่
โอ้ลืม บริเซิร์น
โอ้ เขาบ่เซิน
เบื่อไงตรงเซิร์นดิ
ถ่ายแล้วอย่าพูดสิ
ไม่หรอกอ้ายจะเอาเงินใส่ซองไปอั่นทำบุญอยู่แม่
อ๋อ
คือว่าจะเขียนว่าแพรวพราวร่วมทำบุญนำจั่งซี้นะ
อืม เขาคือบ่เซิน
แต่ว่าถ้า
บ่สวยเด้
บ่แม่นมันเป็นงานที่เขาเจ้า plan ไว้ตั้งแต่โดนแล้วบ่หรือจั่งใด
มันหลายคนนำเขาอาจจะแบบว่ามันนึกบ่ถึงหรือเขาอาจจะแบบคิดว่าบ่ว่างนี่นะ
บางเทื่อเขาเจ้าก็เกรงใจส่ำเราเกรงใจผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้นะแม่
โทรถามกันนะตัวอยากซอยบางอยู่ว่า
เอิ้น
อยากเฮ็
เส้น
แหน่ติ
ดบุญแฮ
กูแหน่เส้นกูแหน่ติ
งๆ เซินนั่นเร็วอีหลีอยาก
นางมาคอมเมนต์อยู่เดะ
ว่า
อั่นคอมเมนต์ชุดว่ายน้ำฉันมื้อวานนี้เดะ แน่นอนแน่นอนอิหยังเนาะเพิ่นว่า สวัสดีค่ะพี่น้อง
อุ๊ย
ตอนนี้อยู่ในช่องไลฟ์สดของแพรวพราวแสงทองค่ะ เป็นหยังแม่เข้าโลด
บ่สวยแต่ว่าย้านงามนะบ่เข้าไปดอก
น้องคิ้วแตกมาบ่ว่าซั้นเอานี่ มาแต่บักหิว
สิมาถามหาคิวแตกอย่างทางพยาบาลฟินแลนด์นั่นจะไม่อย่างนั้นนี่
มาแต่บักหิว อุ๊ยก็คนก็มีคนดูอยู่นะช่องนี้นะ ไม่เคยไลฟ์สดผ่านช่องนี้เลยนะคะ
เอา อันนี้บ่แม่นเฟซบ่
บ่จ้ะแม่อยู่ใน YouTube ไลฟ์สดผ่าน YouTube
นุชซี่มานั่งเขากล้องเร็วๆมาหงำเขาแหน่
นุชซาซี่
ลูซี่ลูซี่ บอกว่าเรียกว่า
ซี่นุชซี่มาแล้ว
นุชซี่
มาแล้วนุชซี่คนเก่า
ปั้นแหน่ ปั้นหน้าปั้นแหน่
กันนะ
ความหมายเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนั่นน่ะ
กินหอยพี่น้องกินหอย
กินหอยมึงหอย
กินหอยบำรุงหอยนะคะ
เอ้า บิ๊กยังเปิดใช้งานอยู่บ่ มันคือเขียวอยู่
ฉัน
เปิด โทรศัพท์อยู่
อยู่ข้างอะดิ
กินหอยบำรุงหอยพี่น้องค่ะ
ตอนนี้จะไปกินบุฟเฟ่ต์ปูอะไรนะ
บุฟเฟ่ต์
หอยนางรม
หอย
เอออยากกินหอยคือกันนั่นน่ะ
วันนี้ต้องกินให้ได้วันที่ไม่กินวันนี้จะไปกินคนเดียวไม่มีใครไปด้วยจะไปคนเดียวสูตร
จะไปด้วย
เออนั่นแหละ ไม่ไงบางคนเขาอาจจะไม่กินก็เบื่อไงเรา
นุชซี่ไม่กินนุชซี่เราไปกัน 3 คนนะ
แต่เราไม่เคยได้กินอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่เคยกินเหมือนกัน
ฉันจะไปกิน
บัวไม่มีอะไรเดี๋
เลี้ยงหน่อยนะผู้ใหญ่บ้าน
ยวหนูโทรหา
เช็คดูที่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์น่ะ
หน้าก่อน โทรหายายพินก่อน
แม่
เขาสิไปกิน
บิ๊กสิเลี้ยงมื้อแลงนี่
จ้าไอ้หนิง
หัว
ฮัลโหล
บ่แม่นมันก็บ่ได้แพงหรอกบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเราสิกินได้
ไม่แพง
ประมาณ 500นี่ล่ะ
บ่ เราสิกินได้ส่ำ 500บ่
พูดถึงหรอกมั้งไอ้แพ่แพ่ปานนี้
ทะเลคนก็ธรรมดาจ้ะ
คนก็ย่างอยู่แม่นบ่บ่ได้เหาะบ่ได้หยังแม่นบ่
เออ แต่นี่น่ะ
ส่วนอะไรเนี่ยโทษเขาได้สดนี่ นั่นเดียวกับบรูเนาะ
อยู่อั่น
แกจนเล็บหลุดหมด
จุฬาสินวลฟ้าเท้าอยู่
นี่บอกเขาเช็ดเล็บเบี่ยง
จุฬาสินวลฟ้าเท้าอยู่
นี่บอกเขาเช็ดเล็บเบี่ยงน่ะพยาบาลฮัลโหลแม่ แม่
แต่
เออไอ้แพ้ไลฟ์สดอยู่จ้า
ไป
เสียเขามาจับกินยังนะขี้เดียดยังไงเขาขี้เดียด
เอาเป็นบ้าบ่
อยู่บนพัทยาอยู่หาดอยู่ไส
เขาเจ้าก็เซ็ตซะก่อนนะแม่
เรียกว่าเสียเขาก็มีแนวเสียของเขา
เดี๋ยวสิส่ง location ให้แม่เจ้ามาแล้วบ่
มาแง่มันตายยาหลัน
ตัวสีบาทบิ๊บนวดกันเลยดินวดตีนกันเลย
ไอ้แพ้ว นิลุยว่าให้ว่าไปหายามใดว่าซั่นออกมาเลย
เอาเลือกตีนอะไรเขาก็เสียออกให้อย่างดี
ออกมาเลยจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่เขางั้นนี่เขาจะมาขี้เดียดอย่างเนาะ
แม่เดี๋ยวส่งอัน
ซุ้มแข็งตีนดำตัว
location ให้ในไลน์เด้อ จ้าจุ๊บๆ
โลมามองนี่บ่ บ่
ไอ้แม่เสียเราไปใส่นี่
แต่จะมานี่ตัว
เขาสิมาหาเฮานี่ล่ะ
สิไปใส่นี่
มองนี้เล่นบ่
เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็แยกแล้ว มาโซกันซื่อ ก็ต้องนั่งยืนเอาเด้อ ยืนท่าอยู่
<laughs> ยัง
ผู้ใด
เนี่ย
เอานั่งก็ละ50ก็สั่นมาบ่ต้องนั่งได้ยืนเอาอยู่นะ
มาเอมา
นั่งพึ่งอะไร
ตามมาตามมา
เอาสิไปเร็วบ่นี่แม่สินวดเท้าก่อน
นวดรถแม่
วันนี้สุจะไป
โซสิไปโซ
ยาย
ผู้ใหญ่บ้านกลุ่มเฮ็ดให้เฮ็ด
สิย่อย
เพื่อไปกินตัวเล่นมันแรงในของแรม
นวดเท้า
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ในโปอยู่บ่ เขาเจ้าว่าสิเขาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดตัดใหญ่ข่อยไหม
บ่เป็นหยังเดี๋ยว นวดเลยเพราะว่าลูกเขา
ก็ไป
ในโปอยู่บ่
เฮ็ดของเขาต่างหาก
ฮะ
ในโปอยู่บ่เจ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดให้ข่อย
ในปู่อีหยังบ่ไป
เอาบ่เจ้าสิจ่ายข่อยเนาะ
เอาเมื่อกี้ท้าเราบ่ว่าเฮ็ดเนาะ
เอาจักแล้วเจ้าว่าสิ
บอกกูว่าสิเฮ็
โอ้เฮีย
นั่งไล่
ดคือเสยแท้ติบ่เฮาตั้งใจสิเฮ็ดนี่มันเสยเด้ตอนแรกนี่เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเด้พวกเฮาเฮ็ด
เออ
เขานำมาเขาลีลามันเขาลีลาแต่เขาเนี่ย กูด่ามึงไม่เฮ็ด
เอาเกรงใจมันบ่เฮ็ดว่ากันย้านบ่นั่งโดนหลาย
พยาบาลนี่เงินติบหลายอยู่เมื่อคืนนี่
เฮ็ดหลายอีหลี
เออจ่ายค่านวดให้นั่นนี่
ประมาณ 120 บาท
เนาะแม่เนาะ
เออ
พอดีเลย
เมื่อคืนนี้ไปได้ไงอากาศว่าดีๆได้มาไล่นั่น นี่ลุยครับนี่ลุยเด้อหลายกระมวลนี่ลุย
อิหยังแม่อีก
เออนี่ลุยมาจ่ายให้ว่าเป็นหยังนี่ลุยมาแล้ว
มาแล้วบ่
ก็ต้องส่งลูก
มาไว้เถอะ
เอาส่งลูกให้แม่ก่อน
โอ้ตาตาละคนนั้นน่ะ นุซี่
จ้า
มาเข้ากล้อง
ดูสิ
เดี๋ยวส่งลูกให้แม่ก่อนค่ะ
<laughs>
ยัง
ถ่ายรูป รูปถ่ายให้บ่ค่ะ
บ่เธอนี่มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
เขาจะถ่ายเธอไปโลฟิตแรกเขาจะหาฟูบาวฝรั่งให้
โอ้ยเลิศ
เอา
แต่ไอ้มันนี่เพิ่มภาพบ่มีคนขับรถแล้ว
ได้ไหมแม่
หุ่น
บ่
ตามหาหุ่นที่ฝรั่งต้องการ
บางคนเอามังสิเด้อ
มันบ่ได้เกี่ยวเด้อ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวนะว่าจะหุ่นแบบไหนนะ
ฮะ
ปูม้า
ไม่ได้เกี่ยวแล้วดูนี่เนี่ยไม่ดูไม่
take photo โอ
มาน้ำกัน
แต่ก่อนที่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
เธอมาเข้ากล้อง
อย่ามาเว้าเอาที่เกียเลยนี่นั่งนี่เยอะมันหักเด้อนี่
ปูไม่สดเลยนะเนี่ย
เดียงบ่เดียงบ่
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่โอ้คือมาไก่พูดหน่อยๆเนาะบัดเนาะ
มันจะเงือก แต่ว่ามันจะเงือกนะ
เป็นเหลี่ยมตา
โอเค
โอ้ยเหลี่ยมตา
โอเค take photo ให้เพิ่นก่อน
โอเคกีโตส
เหลี่ยมตา
<laughs>
น้อยนักได้เราอยากจะเรียนไหมนะ
เออคุ้มทายไปเด้อคนเห็นมาเป็นตาสร้าง
น้อยนักเราอยากจะดูน้องได้เนี่ยปกติแล้วเขาขอเราถ่ายดิ
เห็นไหม
โอ้ยเหลี่ยมตา
One, two, three, one, two, three. ชื่อพี่
โอ้ยฮ้อนเหนียว
โอเค
คนเบิ่งตั้ง20คน
ขอบคุณ
48 คน
ขอบคุณค่ะ
อยู่ในช่อง YouTube ช่องนี้บ่ ทันมีผู้ติดตามหลาย
ช่องไหม
โอ้คนก็ตั้งหลายนะเปิดที่สิเบิ่งของไผแหน่
แปดที่มาช่อง
ลองนั่งสมาธิเขาเบิ่งนำเทื่อหลายกว่านี้ ใส่ผ้าสีขาว
ไม่เคยเบิ่งดอก
นั่งมาทีคืออย่างนั้นพูดกันบ่
ฟังเทศ
อุ้ยเนื้อปูล้วนๆเลยเนี่ย
พี่มูมูสั่งมาแล้วจ้า
ไปเที่ยวอะไรไม่ใส่ล่ะ
มูมูซัง
แพรวพราวท็อปไลน์
โอ้ยอยากเห็นหน้าสักครั้งอยู่
แพรวพราวแสงทอง
มูมูซุ่งนี่มูมูซัง
พี่มูมูสั่งมาเด้อพี่
นั่งอยู่ไหน นั่งอยู่ไหนค่ะครับว่า
นั่งอยู่แถว เนี่ยนี่
ไม่เห็นอย่างตัวนี้ไม่เห็นอย่างเลยมองไปข้างหน้า
จะอยู่แถวใดดอก
เหลี่ยมตาเนี่ย
อยู่ริมหาดตรงข้ามกับอย่างนี้บาบูนอย่างบาโบน่า อย่างดอก
โอ้ฮ้อน
พัทยาจ้า โอ้ยเกือบบ่ทันบ่สั่น
ยาย มาเถิด
เมื่อเราบ่เนี่ย
สินวดเท้า
เดี๋ยวเลย
พอจ้า
แกงบ่ฝรั่งกินปลาหมึกย่าง
เราไปเกี่ยวหมึกปะเนี่ย
กินบ่ได้แล้วแม่น
อันนี้หอมนะ มันไม่เหม็นนะ
บ่หนูกินบ่ได้คือความหมายคือแน่น <laughs> เบิ่งแน่นหนูกินบ่ได้แล้ว
อิ่มละจ้า
คนนวดอยู่ไสนี่สิเปลี่ยนใจแล้วเด้อเป็นคนที่แบบ
ข้าวจะเบิ่ง
เออถ้าเปลี่ยนใจง่ายเด้อสิบอกให้เด้อ
คลิปของทีมงานแพรวพราวค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเราไปหน่อยได้ไหมเอา
พัทยา
ฮะ
ตัวเราไปหน่อยเอามือมันก่อน
แม่นเขาเอิ้นกันมันนวดกัน
บ้านเราเป็นคล้ายๆคนหนา
คล้ายๆเป็น อันนี้ ฮ้อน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 เหลี่ยมตาเด้นี่พากันนั่งหยังนี่
เนาะใน YouTube มันก็เฮ็ดกล้องบ่งามเนาะมันว่า
เจ็บตาแหม
เสียงมันหลาย
สีบ่งามบ่เฮ็ดกล้องบ่งาม
แสงมันหลายบ่ดอกแสงมันหลายแสงมันเข้านั่น
ก็นั่งอยู่ ทางหน้าเสด็จข้างหน้า
ยังนะ พี่บิ๊กมือขึ้นบ่มาตีคือบ่เห็น งานใดเวทีใด เวทีอันที่ได้รับเชิญน่ะบ่ สิไปอย่างนอกกับไปเชิญ
นี่ล่ะแม่แน่ เอาก็ขอไปก็ได้ตัวงานฟรีก็ไปโลด
เพิ่นหัว เพิ่นบ่หยอกซื่อๆ
เอาพี่มู่สร้างบ่
เออ
เบอร์เราบ่นี่นะ
นั่นล่ะมีแต่ผัก คลีน อาหารคลีน
กินผักแหน่ก็ได้ดอกเธอ
มีปูจักตัวน่ะ ตัวหนึ่งซับเอา
หลายอยู่แม่
ตัวเดียวหันอันให้ละเครื่อง <laughs> ขามันน่ะ
อืม
โอ้ยแพ้ว ไอ้แพ้วไอ้เอว่า อันโรงแรมนี่จองตรงนี้ อันจองกันเขาพักได้ตลอดบ่ว่าซั่นหรือจั่งใด
อยู่ไส
หม้องที่เห็นเราอยู่น่ะ
อุ๊ยนางมาผู้เดียวบ่ต้องให้นางอั่นจองดอก
นางมากับหมู่
มันนอนน้ำมูกข่อยนี่อ๋อ
โอ้ยมันแพงเด้
มันแพงเดะโรงแรมน่ะ
คืนละหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
อีหลี
อันเอื้อ
คือละเมืองกว่าแล้วน่ะ
ไปนอนนำกันเอา
จองน่ะคืนละพัน 1,700 1,800แต่ว่า
โอ้ยน่ามิ่งใหญ่น่าจ่วงรวด
ถ้าจองไม่ถ้าจองวันนี้นั่นไม่ใช่2,400พู้นบ่
ก็สิมื้ออื่นก็สิแยกกันแล้วสิไปจองเฮ็ดหยังก็นอนมันมีโซฟานอนอยู่เนาะ
อืม
หมูจะคน
20คนโอ้คันซั้นแยกไปอยู่เองว่าติ
ขนาดนี้เบก
คัน20คน
บ่โรงแรมแถวนั้นก็มีอยู่บ่ต้องไปบ่ต้องจองมันแพง
คันสองคนน่ะได้อยู่
มาจองมื้อนี้น่ะมันอาจสิ2,000กว่าพู้นแหล้ว
แต่ตรงนั้น700บ่แม่นบ่
ตัวทาง
รีสอร์ท
โอ้เก็บขึ้น
เขาก็มีโรงแรมด้วยล่ะแม่
ไปยังก็ได้
เออบ่แม่น
ตัวทางเขาแม่เธอไกลๆโรงแรมเขาแม่
ที่เฮามื้อ
มื้อแรกบ่
แต่ถ้าเป็นรีสอร์ทไปยังก็ได้มั้งเนาะ
แรกน่ะน่าอยู่สระว่ายน้ำก็ใกล้พร้อม
แถวนั้นมีอยู่แถวนั้นแม่
เฮารู้อยู่สิไปเล่นน้ำแล้ว หม้องนั้นโอเคอยู่เดะเนาะ
แต่มันมีทะเลเลย
โอ๊ยไผสิไปออสอนทะเลปานนั้น
บ่ไกลทะเลเด้
สระว่ายน้ำก็มีพร้อมน่ะคืนละกี่ร้อยที่คืนแรกไปน่ะยังหรูเลยเดะมัน เขาลดให้เด็ก VIP เหรอ
ใช่จาก1,000 กว่าเด็กไม่ให้เด็ก VIP
เออยังดีอยู่นะ
พวกเด็กเส้น
อิหยังล่ะ
ราคาไม่เท่าเทียมมันจะเดินได้ไงประเทศไทยเนี่ยถามหน่อยสิ
มาม่า ข้าวแพรวน้อง
จะเดินได้ไง
น่ารักมากจากเยอรมันขอบคุณค่ะ
คอร์รัปชัน
เอาดีนะมึง
FC จากเยอรมนี
ให้เขาจ้างคนมายิงได้
น้องเจ้าพี่มากิน
ก็ไปนอนนำกันนะบ่หลายคนมันสอง
ยำ
เตียงเธอน่าจะนั่งในสองคนกับภูผานั่นหรอเอาผมมานั่ง
ปูม้า
เป็นสามคน
บ่ต้องไปจองเอาเงินมาซื้อเหล้านี่
เออ
อุ๊ย
อย่าไปจองเพราะว่ามันเขาแจ้งแล้ว
หนูมันไม่แพงไม่แพงลูก ไม่แพง
บ่แม่น
อย่าเอาเงินจ่อ
เอาแต่ผ้าห่มถือแต่
เอาเงินไปแต่ซื้อเครื่องดื่มให้นุ
เงิน 1,000
ผ้าห่มนี่มานำ
ชซี่
ซื้อเบียร์ได้สองลังบุญ
เออ
เอาเงินไปให้อั่นนุชซี่อั่น
ซื้ออ้อย
<laughs> ซื้อเครื่องดื่ม
เป็นแต่ตีปากตีนคืออยู่ไกล
เขาว่าใส่ตีนเขาใส่ง่วงฟาดต้มมาเดี๋ยวเลย
โอ้ย
นี่คือแรงบันดาลใจเธอต้องทำให้มันไม่ใช่
หอมบ่แม่
ต้องผอม
ไม่อ้วนเริ่ม
เออ
บิ๊กเข้ากล้องน้ำเบื่อแพ้วแน่บ่เห็นมาซั่น
เอ้ย
เจ๊อยากเห็นอย่างดอกพี่น้องเอ้ยบ่ขี้เดียดนะภายในบ่พี่น้อง
อันแค่ว่า บ่ต้องจองดอกเสียดายเงินว่าซั่น
นี่แม่น้องบิ๊กนะคะ
มานอนนำกันมันมีห้องใหญ่
หน้าเหมือนกันไหมแม่กับลูก
มาทำไมเนี่ย
อยู่เอาแต่ผ้าห่มมาก็พอซั่น
ไม่เราเนี่ยมาหาเขาทำไมเนี่ย
มาทำไมเนี่ย เอาบ่นวดเอาเด้อละโดดมานี่
บ่ไอ้แพ้วไอ้เอว่าสิเฮ็ดงานต่อมัน
สิไปแล้วเด้นี่
อ๋อเขาจะหาห้องแถวนั้น
เอาแถวนั้นก็ได้บ่ต้องจองเพราะว่ามันแพง
บ่ต้องอันเช่าแพง
จะคน
อาจจะมาเล่นนำเอื้อยบัดฮอดเวลานอนก็จั่งกลับไปนอนแถวนั้นล่ะ
คุณคนหนึ่งแต่ นวดบ้านบอก
มันย่างไปหอดอยู่ไกลๆนึง
เออเดี๋ยวหาแถวแถวใกล้ๆโรงแรม
เดี๋ยวเบิ่งให้แถวๆใกล้ๆ
เดี๋ยวเบิ่งให้เดี๋ยวเบิ่งให้มาเลยจ้าค่ะอยู่
ทางเขาอัน800น่ะเธอ
หลายหลาย
500
บิ๊กนวด
โรงแรม
ก็มี
เจ้าคนนี่สามสปอนเซอร์นวดเจ้าคน
หลาย
จองมาโลดโอ้ย
บิจะไปได้โซด
จ้าเดี๋ยวเบิ่ง
ไม่จะ
แม่กำหนด
ให้เจ้าเจ้า
แม่นวดไปเลยแม่
แม่
มาซะก่อน
กำหนดไปเลย
กำหนด
เจ้านี่
สองคนเอาไปใส่แล้วมันไงนี่เจ้า
ย่าน
เราไป
ก็
บ่มาย่านกี่ตัว
เจ้าไปเว่าผู้เดียวนะก็จะไปกินเบียร์แล้วก็นวด
จ้ามา
กินเบียร์กับนวดเท้าชิวๆแล้วก็ถูกเส้นแล้วก็พลิกงาสังงา
โอเค จ้าจ้า ขับรถดีๆหาโรงแรม
เขาว่าตายตายตายแบบนี้ลูกไม่ได้ประกันเขาว่า
ไอ้แพ้วไม่อยู่แล้วมาก็ไผแน่นี่
งั้นอย่าตายเถอะอยู่อย่างนี้แหละ
ฮะ
ไม่อยู่แล้วมาก็ไผแน่
โทรถามนางติล่ะว่านางมากับไผแหน่
สรุปมาจากคน
ก็สิบ่กับอีเพิงนั่นบ่
ถามมันมาจากคนแต่
ไอ้เอ็ดอะ
บ่แม่นอันบ่เพื่อน
ก็ถามเนี่ย
บ่แม่นเว้าฮอดยายหยุ่ยนี่อยู่นี่
ยุ้ย
บอเออันนี้เอไหม
เอมาสองคน
แล้วมาสองคน
เดี๋ยวหนูไปสูบยาไปนึงเดี๋ยวบ้าง
รถอุ้ยหรอบ่รถเอหรอบ่
แล้วสิศูนย์ได้บัดนี้
เออลวกไอ้เอ็ดอะสองคน
เดี๋ยวเกินกูมาได้
มั่งพือคนหนึ่งกันเลยล่ะ
โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดงานเขาเจ้ามีงานเฮ็ดแหม
ตุปะกะ ตุปะกะสิจังไม่เฮียโดนใจยาหลาน
นั่งมานั่ง
เดี๋ยวจะสะดวก
เฮ็ดงานตีสองเฮ็ดงาน
ที่นอกใจ คนละไม่ทราบไป
มียังกินอีกบ้างครับวันนี้
หือ สั่งแม่
สั่งแค่ไม่อยากจะจานนึงนะ
โอ้ยกินโลด ก็สั่งแม่ฉันไม่กินแล้วฉันกิน
หอย
สั่งแน่
ยัด
แครงนี่นะจ้า
ฉันยัดไม่ได้แล้ว นุชจะมาเขาได้นวดแล้ว
พิเศษ <laughs>
เนาะแม่
เนี่ยมันโหด
โอ้ยนอนหลับนอนกันเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านอยากกินหอย
นั่นเห็นบ่
ผู้ใหญ่บ้านอยากกินหอยว่าซั่น
ชั่วโมงละ300หนึ่ง3 ยูโรหนึ่ง
3 ยูโรมัน150ไม่ใช่เหรอ
16 ยูโร อยู่ที่แรกแมนชั่วโมงละ80 ยูโรเป็นชั่วโมงละ4,000บ่
80 ยูโรอีหลีน่ะ เป็นตาไปเปิดร้านนวดแท้
เธอไปมาที่ล่ะ ตำบักแตงตำบักแตงน้ำ
โอ๊ยผู้บ่าว รับตำแตงด้วยใช่ไหม เยียแต่ขี้เดียจให้
เอาเหรอ
เออ บ่ผ่านบ่ผ่าน เอาคือหัว
ตำแตงนี่มันบาปเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปใส่ชุดอันถ่ายรูปสวยๆให้เบิ่งพี่น้อง
ใส่บิกินี่ลงยูทูบที่ไหนคนบอกที่ล่ะ เอามือนี่แฟนมาหาบอกอยู่พัทยามือนี่
หือ
แฟนมาหาบอกมือนี่
แฟนทางใด
ที่ว่ามาหามือนั่นน่ะ
พี่บ่ดูแท้บิ๊ก
ช่องนี้ไม่คนเห็นดอก เอาแฟนเพื่อนไหม
แฟนน่ะฉันหลายสิเอาไผอยู่แถวนี้ก็มี
แฟนที่ว่าอันเราเปิดอัน
อยู่แถวนี้ก็มีแฟนน่ะนะ
ฮะอีแม่
แม่ผู้เดียวบ่
แม่แม่
เออให้เราสูบก่อนใจเย็นๆสูบในมันแล้วก่อน
โนด โนดบ่นวดบ่ เอาโนดมาสินวดอยู่เด้นั่น
ไหนก็ 300เนาะ
เอาอยู่บ่ล่ะ
ที่ไหน300เลยค่ะ กูเบิ่งไปเขาเจ้าเฮ็ดดีบ่
ตีนเธอแบบนั้นสิเธอขอเบิ่งตีนเธอคักแน่
<laughs> บ่อย่าหาเบิ่งตีนกันเด้อ
ตีนเธอนี่ตีนเธอนี่บ่ต้องใส่เกลือแล้วนะสิ
พยาบาล
บิ๊กหึงแพรวเอาคนเบิ่งขึ้นมาอีกแล้วถ้าบอกเรื่องนี้
ฉันบอกเธอนุซี่บ่ต้องใส่เกลือดอก
บิ๊กมักว่าให้เอื้อยเด้อ
ใส่เปลือกบักอันนี้ก็คือเปลือกบักทั่วพุ่นน่ะ
ตัว
โอ้ย
เปลือกบักทั่วเอาตีน
คันจมูกเด้อ
มักมา เธอน่ะบ่ต้องใส่ดอกเกิบนั่น
เป็นหยัง
เธอน่ะไปใส่เรือพุ่นน่ะ เอาไปซุบเรือหางยาวนั่นตีนเธอนั่นใหญ่ๆนั่นบ่ต้องใส่เกิบ
ตีนใหญ่ยังกระใหญ่บ่ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
สาธุเด้อ ป้าพาเด้อคันตัวคน
เอากระใหญ่อีหลีเนาะ
อุ้ยผู้ชายนุช นุชผู้ชายนุชเสื้อดำสองคนนั่น
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แข่งกันฉันมาเราผู้ใดสิได้
ฮะ
แข่งกันฉันบ่ย่างไปนี่เขาสิบ่นำผู้ใด
เอา ก็หาแปลเขาก็หาไม่ได้เลยเนาะ
เอาทุกมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อหนู สิให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
เขาสิขอเบอร์บิ๊กมั้ง
ให้อยู่
คันฉันย่างไปเนี่ยเขาไปขี้เดียนเขาด่ากูเถอะเด้อใส่บิกินี่
เว้ย
เพราะเขาย่างจับมือกัน
ฉัน จังหน่อยฉันสิถอดสูทนี่พี่น้องไปถ่ายรูป นุชเขาไปถ่ายรูป
ถอดเสื้อแล้วก็เอาเฟซบุ๊กให้เขาเจ้าเห็นผู้ชายก็อยาก
อยากแล้วมันเป็นหยังล่ะบิ๊ก อยากแล้วมันเป็นหยัง
ไม่เป็นไรดอกพี่น้องสุดท้ายผู้ใดสดแล้วปะ เธอบ่โรงแรมบ่
หาโรงแรมให้ยายเองเนาะ
บ่ต้องหาโรงแรมที่เฮาอยู่น่ะมันเข้าได้เลยดิ
ซื้ออยู่เด้ นี่อยู่นี่บักงามมันนี่
ไปไหน
500
รู้จักเขาอยู่นั่นนาเกลือนั่น
ไล่สดกันหน้าปะ
ชอบมากค่ะพี่น้องคู่นี้นะขอบคุณค่ะ
ซินาแม่นะพี่กิ๊ก นั่นสะ
ฮ่าฮ่าน้องบิ๊กหึงเอื่อยแม่ว่าซั่น
ได้แล้วได้แล้วเออ เออขึ้นแหนแห้งเนี่ยบัดนี้
ข้าว่าเดี๋ยวนี้คนเบิ่งหลายเด้
หึงเอื่อย ย่านเอื่อยมีแฟนย่านเอื่อยทิ่ม
แมลงวัน
มันย่านเอื่อยมีแฟนน่ะย่านเอื่อยบ่พาเพิ่นเลาะพี่น้อง มันปากดีซื่อๆนั่นล่ะ
ตัวเหนียวด้วยนี่ อันนี้แล้วเหรอเนาะ
ได้ละแม่
อันปามี่
แม่บ่ต้องใส่เกลือหรอแม่
ฮะ
ใส่เปลือกบักเขือมันนะ
ปามี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้
มาเก็บจาน
เปลือกบักทั่ว
อิหยัง
ให้นะลูก
ตีนเนี่ยบ่ต้องใส่เกลือดอก ไปซื้อบักเปลือกบักทั่วมาใส่
หนูสั่งอันนั้นอีกอยู่หั่นเนี่ย
ใช่ไง
สั่งอันหอยแครง
เตะให้นะอยู่ไกลใครไงนะ
เปลือกบักทั่วหน่อยไหม
จะเอาจานมาใหม่ก็ได้แม่
เอาจาน
เก็บไปเลยก็ได้เอาไว้แต่อันนี้
เอาจานนี่
โอ้ย
นี่ที่ขยะอยู่นี่แม่นี่
ว้าย
ไอ้แม่เอาขึ้นละ800
แมงวัน
อยู่ไสกระถามเอ็ดดิล่ะ
อุ้ยเข้าปากซอยขึ้นละ400
มีมันบ่แม่
มีนะที่รัก
ปากซอยบ้านเราอ่ะ
นั่นเลยทางเขาเลย
บ่ต้องไปจองอันขี่มา
เขาให้
ขี่มา
เปิดเอาเลย
เปิดทันทีเลย
ขี่มาเปิดเอาเลย
400
งามเลยล่ะนี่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 
บอทางเขาเลย
หนูไม่ได้อยู่สารคามมันอยู่พัทยามีหมดโรงแรมมันอ่ะเต็มอยู่นั่น
อุ้ยทนหลายๆด้วยเท้าหนู
สวยสวยอ่ะ
แถวใดนั่น
ดำมาก
แถวหน้าเกลือ
ไอ
ตีนไปเพิ่งขึ้นมาจากทุ่งนาเหรอนั่น
800 บ้านเบิ่งของเดียว
ทางเขานะ 400อีหลีพะไงว่า400
ขี้เติมเต็มเลย
เอา 400ก็ได้นุชนั่งเขา400เพราะว่าหยังตีนางบ่ได้นอนดอกนางเฮ็ดงาน
เอง ว่างเต็มเลยอ่ะ เออ
เอาเพลงได้ไปสู่ใหญ่ก่อนมาสั่น
อยู่ใกล้กัน
นั่นไม่แปลงอะไรกัน
เออ
พอดีแดดลงโอ้ยมันปวดตดกับประกาศตดได้ปะเนี่ยหมอ
โต๊ะโลดโต๊ะออกมาค่ะลูก
อันนี้ก็หมออันนี้ก็หมอ
อันนี้ก็มองแล้วนี่
หนูเคยไปเด้ ไปนวดอัน
นี่บ่
หมอคือกัน
เห็นเสร็จแล้วบ่น้องบ่
ไอ้แมว
หนูเศร้านวดได้หนูบ่มีแห้งมือหนูเป็นรอยหนูบ่
ไปนวดอะนะ
เกษียณเป็นรอย
ผู้ลางคนตดเป็ดเป็ดเด้นวดอะนะ อีหลีตดแตกก็มีอีหลีเด้แม่
เอาหนวดมันตัวอีดี
แต่ว่าขี้ออกกันจังได อันชุดขี้ออก
เอาผู้หญิงรู้ลาเนี่ย
ตดน้ำแต่ว่ามีตอนออกนะ
ขี่ก็บ่ไหวเด้อ
ไอ้แมว 400กว่าบาท
แห้งกินแน่นมากอยู่เอาได้ละบ่
ได้แล้ว
เฮ็ดจังไดจังได
โอ้ยเลิศอยู่
เธอดูแล้วมันอยู่ตรงเขตไหนให้ดูหน่อย
หน้าเกลือกันยังว่าไประบุ
ตายไม่กี่ออกก็เอ้ย
อ๋อตอนนี้มันใกล้กันแบบเดินไปได้ยังสิ
นั่นล่ะ
เฒ่าแห้งแล้ว
แหม
นุชอันปักหมุดเบิ่งแล้วก็ปักหมุดโรงแรมมันไกลกันส่ำใด
ร่างกายเฒ่าแต่บ่ได้เฒ่าแห้งร่าง
ระยะทาง
สี่ย่าง42จ้ะ
ถ้าเกิดบ่มีสระว่ายน้ำในห้องน้ำมันต้องจอง
เอาคนเบิ่งสิเป็นร้อยล่ะ
หนูเซานวดมาหยังอั่น
อุ้ยแดดลงแล้วเอาอันนี้ออกได้ป่ะเนี่ย
เป็นบ่มีแห้งแขนไหม
เอาได้อยู่จ้ะ
เพิ่นพาไปซื้อเนาะ
เอานุช
สาวบิ๊ก
ของเธอไปไหนได้นวดคู่กันไปแล้วถ่ายรูปหน่อยเร็วๆช้างสองตัวกำลังบำบัดอยู่ช้างสองตัว
สาวบิ๊กกิ
บำบัดช้าง
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปให้แน่บำบัดช้างมานี่เด้ๆเพิ่นมาแล้วนวด
อุ้ยกินหอยก็
บ่หอย
อัน น่าไปบ่
นวดเลย
อันเดี๋ยวตั้งนวดเร็ว
หอยมาอีกแล้วพี่น้อง
เจ้าได้นวดดาราเด้อนี่เด้อขอที่บอกไว้ให้
ยิ่งเบิ่งยิ่งเบิ่งยิ่งน่ารักคู่นี้
ถ่ายรูปไอ้ช้างสองตัวแน่กำลังนวด
เพิ่นสิไล่สดเฮาไว้ นี่คนติดตามเราตลอดนี่ นี่
เขายังบ่ฮู้อยู่ผู้ใด
เราบ่จักเราบ่ติดตามเจ้าของเจ็บเขายังติดตามนี่
เราบ่ฮู้อยู่
ผู้ใหญ่บ้านเป็นบ่จ้าว่าซั่น
พยาบาลฟินแลนด์นี่เพจพยาบาลฟินแลนด์นี่
ไปเบอร์เปิดเบอร์ช่อง7ให้มันรอช่อง7 นั่นน่ะ
เอาไม่ไกลฉันแน่นั่น
ช่องเจ็ด
27กับ 23
ขยะนั่น
นั่นล่ะผู้นั้นล่ะนวดไปเอาเนี่ยมานวดกันยังว่าห่วย
เพลงอะแม่ร้องเพลงอะแม่กอดเสาแม่มแม่
กอดเสาเมม
อัน
โอ้ตาย
กินแล้วกินอีกค่ะเมื่อไหร่ก็สร้างอีก
ใครจะมีผู้เลี้ยงนะมันเนาะ
ถ้ายังมีปัจจัยค่านวดให้ท่านบ่นวดได้นี่
พี่กับเธอ พี่ถ้าฉันแต่งงานเธอใส่ซองฉันจักบาท ถ้าฉันเอาผัว
บ่ดอกเดี๋ยวคนบ่ว่าดอกคนจะด่า
มันคนเฮาเหลือในขนาดแดดอันนี้ด้วยนี่
โอ้เอาแห้งก็บ่ไหว
ใส่ซองให้ฉันน่ะบ่ต่ำกว่าหมื่นนะ
โอ้ย ไม่ขาดสูง
ถ้าฉันเอาผัวน่ะ
โอ้ยสมมุติกูตัว
สิบ่ได้ใส่หลายแสนอยู่บ่เธอ
บ่ข่อยอยากคนขี้เกียจ
ใส่ให้หลายๆหน่อยเด้อ
บ่
สิบ่ได้ใส่หลายแสนนะเพราะแต่งดูนะพี่น้อง
นั่นก็เจ้าเฮ็ดอันลูกสาวกับเฮ็ด
อุ๊ยตบปาก
แต่งดูซะเหลือเกิน
แล้วสิเพชร
มึงเว้าดีเนาะพี่จักแต่งอยู่ไสมึงเว้าดีๆเด้อ
ร้านประจำ
แต่ว่าผมเฮ็ดคือจะข่อย
สิบ่ได้ใส่เปียกเถอะพี่น้องเอ้ยซ่องกันนะ
เฮ็ดละแบบเฮ็ดที่ร้านข่อยบ่คือ
จ่ายเท่าเดี๋ยวได้บ่แสนหนึ่ง
ข่อยบอกเงียบ
แดงดำพัทยา อ๋อ ที่กายอยู่มื้อนั้นแดงดำ
เป็นหยัง
เอาถ่ายรูปแน่บิ๊ก
ร้านอิหยังเพิ่นนั่นแดงดำพัทยา
บิ๊กบิ๊ก ถ่ายรูปท่านหนวดในสั่งกำลังบำบัดอยู่มัน
ไม่ว่างกำลังกินหอย
อุ้ยแมงวันมาแต่ไสบัดนี้คือหลายแท้
น้ำหอยมันเด้
มาน้ำหอยนี่แหล้ว
ตามหอยมาอุ้ยเธออย่าซิดสิ
แต่น้ำก้นหอยอ่ะล่ะ
กินแล้วก็มาซิดใส่หมู่เด้อบิ๊ก
อันนี้ซิดได้กินแล้วก็ซิดได้พี่น่ะกินแล้วก็ซิด
เป็น
ส้นเท้าเนาะ
นวดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ถ้าส้นเท้าอีกราคาหนึ่งนวดอีกราคา
เออนวดอย่าง
เอามัน
หนึ่ง
เดียว
เป็นจังไดครับครู
เอาไปคนละอย่างนี่น่ะจ้ะ
นวดอย่างเดียวสงสารสปอนเซอร์
นี่แหละสปอนเซอร์จ่ายว่าค่าส้นเท้าตีนแตกแม่นี่
โอ้
เฮ้ย
พยาบาล
บอยังบ่เฮ็ดบิ๊กเด้อ
คุณน่ะ
ลงไปเบิ่งก่อนเด้
มันเป็นเส้นเลือดล้มปิด บ่ดี
อย่างดูดี
แล้วนานไปก็มีกลิ่นมันนานไปมันก็แตกอะเนาะ เฮ็ดไปโลดกระจายรายได้ตัว
ของข่อยให้เป็นนาข่อยยังอยากคนเกลียด
กินชอบเที่ยว
ปาดคนเมืองหลายอยู่เด้
คือจังงั้น
เว้ยเฮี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 ย
เนี่ยฉันออกกองเธอละ
ตามที่หัวคนละราคา เอาตามนี่แหละบ่ต้องนวดหรอก เอาตัวที่ดู
พอแต่งงานผู้ใหญ่บ้านไปใส่ซองข่อยเป็นแสนพี่น้อง
โอ้ย
น้องเรียกนวดน้องอยากตัด
ไปสิมาเอาอยู่หั่น
เอา
<laughs>
<laughs> ไอ้สิมาเอา
คันแพ้ผ้าแต่งงานบ่ สิว่างสิว่าอย่าเอาน้ำไข่หลายเด้อเพราะว่าตีมันสิได้ใจดูมันสิได้ใจซ่องดู
ป้าดคือว่าเว้าลาวนำเฮาได้ละบัด หึ
มันสิใส่ดู
เป็นแบบคนลาวเนาะ
แฟนฉันหลายเนาะ
คนละเอา
กะลายเนาะ
ก็ฉันงามเนาะ
นี่ยายเส้นนี่ข่อยมีปัญหาในเส้นมื้อนี้
อืม
สามนิ้วมา
คนก็มักเป็น
เอายางไปนั่นแล้วหมดยางอะไรเนี่ยน่ะนอนอยู่เตียงมาหลายปีนึง
บ่เป็นหยัง เป็นหยัง ก็บาปแล้วเนาะเอ้ย
เอาแล้วว่าเราเป็นรอยนั่นว่า
อีหลี เว้าอีหลีเด้นี่คือข้างนี้เป็นรอยนี่ นวดให้รถเส้นน่ะมันเป็นหยังล่ะเส้นนี่
เดี๋ยวฝากกินฟ้าแล้วสิไปถ่ายรูปเธอถ่ายรูปฉันก่อนเด้อก่อนเธอจะไลฟ์สด
บ่ต้องย้านหนูเจ็บได้ข้างนี้
ฉันจะถอดกางเกงออกนี่
คือเป็นบัญชีใช่ฮะ
เออ นี่เล็บ
นวดอยู่นั่นเด้
มันมึนจาดจาดนี่
ทิชชู่ใส่เนี่ย ถ้าตอนหลังมือบ่เนี่ย
นี่น้ำ ล้างเล็กน้อยนะมันสิเหม็น
เอาใส่แหวนนิ้วนางแต่งงานแล้วบ่คือ
หอยเหม็นบ่
บ่มีผัวแล้วบ่
ใส่
รุ่นนี้ยังมีคน
ใส่แม่
มโนใส่แหวนเอง
ซื้อเองซื้อใส่เอง เดี๋ยวนี้นะ ซื้อใส่เอง
มีคนซื้อให้อยู่ อยู่ในใจนี่แหละบ่บอก
วงใด
นุชนิ้วนางใส่แหวนนี่กระทั่งก็ใส่ก็ใส่กลาง
มีคนซื้อให้มีอะไรไหมบิ๊ก
เฮ้ยอันซื้อแม่ลูกบ่ทันขาขวาขาขวาเฮ็ดเวียก
นิ้วนางนั่นอันนี้ก็ว่ามัน
แม่นขาขวาเฮ็ดเวียก
อันนี้บ่ใส่ได้เพราะว่า
ชุดแบบนี้แหละอบอุ่น
เพราะว่าบ่มีใส่
ขาขวาเฮ็ดเวียก
ดีพี่น้องน่ารัก
คุณปู่คุณย่าใบ
ดูบัดเขียน
ขอบคุณค่
ใส่แหวน
เขียนเล
ะพี่
ท้อง
ขนะแม่
มูมู
กับบ่ใส่เด้เพราะว่าเพิ่นให้ใส่แต่เพชร
อ๋ออันนี้มัน
เขียนเลขดู
ได้อยู่นะอันนี้นะมันไม่ได้เน่านะ
เขียนเลย
พี่กันดมซะกันยังกิน
เพิ่นขายเลขได้นี่
โอ้ยพี่มันก็แต่มึงก็เจ้าเฮ็ดเจ้าสิว่า
ขาย เจ้าแม่ขายเลข
มันอยู่หายูทูบแต่พยาบาล
ดีเด้อนะคะต้นข้าว ขายเลขก็รวยตัวคนซื้อมันบ่รวยยังไง คนขายน่ะรวย
นั่นล่ะเออบ่ซ่าแม่ซ่า
3 เดือนได้ปิกอัพคันหนึง
ยามนอนบ่แม่นยามนอนนี่ทรมานยามนอนต้องยกขาเฮ็ดประตูที่
คนซื้อนี่ชีพหายติ
กระเบื้องเนี่ยเรากินหลายจนเราซื้อเลขขายเลขดีหลายเนาะ
แสดงน่ะ
เอาอิ่ม
กินเปอร์เซ็นต์หลาย
กินเปอร์เซ็นต์หลายเบิ่งเนี่ยเข้าท้องเบิดนั่นเปอร์เซ็นต์
หาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวว่าเนาะ
ที่รักโอตากุบามินาจะอนุสี กักสีนรสูนุเฮียรุนตา
นรสุ
โอตากุบาตาอิเล
นรสุ
รู้ได้ได้แม่
ฟัน
อ่ะเดี๋ยวล้างให้
โคระจำได้อยู่ได้อีเพิง
โกยระหมา โกยระ
Twins.
ฮะ
Kaksoset. Twins.
ทวินนี่นี่
แปลว่ายังแม่
จัดถา
แฝดนอนหนวดอยู่
พอแล้ว
อ๋อทวินอ๋อ
มันเปลือง
เบิ่งว้าวว้าวว้าว
บ่มีแห้งหลายบ่มีแห้งหนูนะ
ใส่ผู้บ่าว ว้ายนุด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 
ฮะ
มันจะถ่ายรูปกับอันนี้ให้ไหนเฮ้อ
ว้ายบ่เบิ่งสิพาไปสิถ่ายบ่สิถ่ายบ่
ได้บ่อยากถ่ายอยู่
อุ้ย
ถ่ายบ่
เป็นบ้าเด้อ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วฝรั่งนี่เห็นมาหมดแล้ว
อยากถ่ายรูปกับหมอนี่
อยู่ฟินแลนด์นั่นไหนแห่งคัก
ฮัลโหลยู
ท้ายอาบน้ำ
หนูจะเฝ้าเดี๋ยวเธอถอดกางเกงกัน
นี่ออกสื่ออยู่นะเนี่ยออกสื่ออยู่นะเนี่ย
อุ้ย
หนู
มือสิไปอีหลีบัดนี้ตังได้
เหมือนปลากระดิกได้น้ำเลย
เอาไปอีหลีเด้
ผู้เบาสิ
อุ้ยฝรั่งเหมือนกันก็ธดาเด้
อุ้ยไงบ้านไปตั้งตัวเขาจะขอถ่ายรูปกับนางอยู่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหลายคนคนรอล่ะ
อุ้ยรออีหลีพี่น้องผู้นี้รอ
ให้แม่เฮ็ดแล้วซะเกิน
ขอบคุณเลย
หลายคน
ให้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านใด แวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
เมียนได้ปะเนี่ย
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดอยู่นะ
พ่อใหญ่ถ่ายรูปด้วยนะ
ไม่ตังเลยแล้วสิเอาลงเพจแล้วได้แล้วนี่
หันหน้าไปหน่อยผู้ใหญ่ถ่ายรูป
เอาเบียร์ออกเนี่ย
ออกรายการสดในห้องออก
นี่
บ่เฮือจังไดเนาะ
จะว่าเหรอ
อ๋อช่อง7พุ่นน่ะ
เอาต้องเจ็บพุ่นนี้
เดี๋ยวนี่เขาก็ออกแล้วนี่
จะบ่ได้ติดตามแล้วจะบ่จักได้นั่น
นั่นเดี๋ยวเขาก็ถ่ายอยู่ได้นี่เขาบอกก็ได้ยินหมดได้นี่
การ
ฮะ
การใด
มันแล้วไหลสดดิ <laughs>
ไอ้สัวร้านวิดีโอ เยอะ
แสบบอ
เอ็กซ์ใช่น่ะ ฮัลโหลกันใช่น่ะ
น้องบิ๊กมองคุณแพรวตาขวาง
ยำหุ้นของเขาก็มาหลายครั้งน่ะ
คนทีมงานอยู่
ถามได้ว่าข่อยกับบิ๊กหนาคือกันหมองใดพี่น้อง
ใครอยู่พี่น้องเอ้ยใครบ่ได้เสริมดังพี่น้อง
ยังพรุ่งนี้ไม่เสร็จงานหรอก
ไอโบจะเสร็จแล้วหนูเพิ่งลง ไอโบอยู่แล้ว โบจะเสร็จแล้วหนู
สีไทยกับไทยรูปรู้
พ่อใหญ่เราสิถ่ายน่ะน่ะ นุชซี่ พ่อใหญ่เราสิถ่ายรูป
โนซี่
โอ้ยเสียปะเนี่ยงเนี่ยเป็นได้ตังค์แล้วมันการเอาไปเทิง
โอเคโอเค
เขาของแล้วแม่เขาให้
บิ๊กกี้
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรแล้วเนาะ
เรา เขาสั่งแล้ว ของพี่
โอ
ขอบคุณ
มนต์ยัง
เคคี
ค่ะ
หกเดือน
โตส
ฮะ
ของพี่มนต์ยังหกเดือนมันมาแต่ครอบตรง
คีตด
อีโม่อยู่ไสคือว่าอีโม่สิแล้วแล้ว
ไปไลฟ์สดเธอ
ไปแม่ไปได้
ไม่ได้ว่า
ไม่น่าสู้ร้านวิดีโอ
เธอเตรียมกล้องไปไลฟ์สดไป
นั่นนี่น่ะแล้วพอดี
บ่ไม่บ่
ไปเบิ่งไลฟ์สดพยาบาลในช่องอัน
โจ้มันก็ยังมันบ่เห็นแล้วนี่พยาบาลว่าหาจอบเบิ่งตีนงูตีนก่อนเด้อ
ตีนกับเบิ้งบ่ได้กูงง
บ่ได้
ฉันนี่ไปซื้อเปลือกบักทั่วไม่ได้ใส่เลยนุชสีน้ำหูแล้วบ่ต้องใส่เกือบ
ขี้ตะเล่
ไปหาว่าบาปไปเด้อ
เปลือกบักทั่วไหม
เพื่อ
คือกันค่ะ
ประเทศจังสันนั่น
เอากับคนละสูตรเนาะ
<laughs> รุ่นคู่จินว่าซั่น
ได้พร้อมกันไงเนาะ
แม่นวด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 ยาย
เสื้อก็ใส่สีคือข่อยพี่น้องยังใส่สีคือเอื้อย
เห็นแต่มีแต่ไล่ตาเตี้ยล่ะ
ถ้าสู้ไอ้กะมีถ้าสมมุติแล้วไอ้กะ
ผู้ให้ดินกับกระโดด
เก็บ 26
ทักทาย บอกภาษาฟินแลนด์
อยู่เวลาใดบ่ล่ะยาย
ซ้ำเนี่ยพี่น้องไปท้ายรูปเร็วมันจะทำ
เวลาใดบ่ล่ะ
ไปกันเด้อพี่น้อง
เต้าไล่สด
รอชมรูปใน YouTube ใน Facebook นะคะ
เดี๋ยวเรียนไม่ก่อน
คือมาพี่แล้วน่ะ
โอเคนะคะ บ๊ายบาย ข่อยมาท่านมาสั่นข่อยสิไปแล้ว